มาแล้วครับไทเซียน โอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับ พาท่านผู้ชมมาชม วิถีดั้งเดิมครับของไทยคอนสารครับ คันน้อยครับ ตัวจะทำยังไงครับ จะถอยหรือเปล่าครับ แถวนี้เหลือคันเดียวครับแถวนี้หากินคนเดียว <laughs> ไม่มีใครแย่งเลยครับ <laughs> ตอนนี้ <laughs> ไปสำรวจพื้นที่แล้วครับ สำรวจดินแล้ว เตรียมลง
ยามลงไหนเอิ้นคนงานก่อนแม่
โอ้เนี่ย
กินข้าวสวยก่อนแม่เนาะ
สมอนเที่ยวสุดท้ายครับนั่นนะครับ เที่ยวสุดท้าย โอ้ โห นี่มาแล้วครับ ถอยถอย ใช้รถไถเดินตามครับ ติด พ่วงครับ ลงไปไหนเจ๊ ตั้งรถ นั่นเจ๊ ลงไปไหนเนาะ เจ๊ตั้งรถ นี่ครับไทเซียน รับสีทั่วราชอาณาจักรใช่ป่ะ
คนนัดเที่ยงก็ใช่ป่ะ
โอ้อะไรเนี่ยดิฟน้องดิฟเนี่ยอะไรเนี่ยจะอยู่ในไม้เนี่ย นี่อะไรเนี่ย
กินข้าว
เนี่ย
หมกปลา
หมกหอมหมกอะไร
หมกปลา
หมกปลา
ไม่อยากกิน
มาลาบอยู่ไหนฮะ เนี่ยไอ้คุยนั่นเลยบอกออกไป ยัง
ไม่ข้าวผมไงเอาไปผมเดี๋ยวผมกินไง
เดี๋ยว
เออ
โอ้ โหนึกว่ายังไม่กินจะเก็บไว้ให้
โอ้
ดู
เรากินอยู่เรากินใช่
ก็ห่อข้าวมาด้วยห่อ
โอ้เดียวเลยนะเป็นขนาดนี้
นี่ครับได้กับข้าว
จำปีปีห้าส้มอาหารอยู่
ได้เขาเรียกอะไรตัวมอเนี่ย
ฮะ
สิ้นเหรอ
เนี่ย เอาน้ำตกหมู
ตกหมูครับ
เนี่ยทำเป็นไม่เคยทำไม่รู้
อ๋อเขาบอกอะไรนะ ซอยห้างซอยห้าง
ต้มเนื้อเจียวเจียว
อะไรนะที่เขาบอกซอยห้างก็พูดอีกทีอีกอย่างหนึ่ง
ซอยห่างนะซอยห่างนะ
ซอยห้าง
เออซอยห่างโอเคคว้ามามั้งเนี่ย
ซอยห้าง
ห่างห่างซุกห่างซุก เขาบอกกินดิบทำโรมบอกกินดิบ
ซอยห่างคว้าสุก เจ้าจะนั่งไหนนั่งนี่ไหม
ตอนนี้แหละ อ๋อนี่ครับ
คือบ่คุยกันว่า
อันนี้กินเหรอ จนสั่งเวลา
อย่าเดี๋ยวเราก็ถอยตอนนี้ครับทีมงานมาแล้วครับ เตรียมที่จะ สีข้าวแล้วครับ ตอนนี้มือยัดเตรียมพร้อมแล้วครับใส่ผ้าถุงแล้ว
สั่งมาจากเมียนมา
<laughs> มือยัด
คนนี้จะพอติดขึ้นไป ขึ้นยาขึ้นนี่
นี่เครื่องสีน้อยครับ
ติดจ้าคันบัสติดจ้า
เลยบอกส่งมือเขาเลยเด้อปัดมือโบกมือเลยคันเรา ฮะ
พนักงานของผมเนาะ
เนี่ยก็
อ๋อสตาร์ทเลย จะพึ่งยัดก็พอแล้วถ้าไม่สตาร์ท
เอามุดลงเดี๋ยวบ่นั่น
เอ๊ะ
ตูดบ่ได้
เอายกขึ้นแม่ ยกขึ้นแม่ฮะนะมาใส่ก็พันไปทางหลอกคุณนะ
หันตูดออกไปข้างนอก
มาใส่ก็ยกขึ้นเอานะ
เริ่มแล้วครับตอนนี้ ฝุ่นตลบ
โอ้เอายกไป
ตอนนี้ครับ ได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วครับ มี5 ถุงแล้ว อันนี้แม่จิตก็มาแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาเยอะ
โอ้ดู ผมจิตก็มาครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับตอนนี้ ข้าว3 ไร่ครับ ตัวนี้น่าจะเครื่องโตต้าครับ 9.5 แรง พากันมากินน้ำครับ
ขาดลูกขาดที่สอง
ขาดสองคน นี่ครับ พร้อมขนข้าวมาด้วยครับ สีเสร็จก็เอาขึ้นอีแท็ก เครื่องสีน้อยก็ไม่ต้องใช้คนเยอะครับอันนี้ถือว่าเยอะนะครับ 3-4 คนก็พอดีครับ ถ้าข้าวไม่เยอะ โอ้เสร็จแล้วครับเนี่ย ผ่อนเครื่องแล้ว นี่เสร็จแล้ว ท้ายครับสุดท้าย เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปนาใครอ่ะ เลี้ยวยากครับไปกลับรถโอ้จะไปต่อครับไทเซียน ขึ้นมาแล้วไทเซียน โอ้เออเออเออ
ดูสเกลบน
โอ้ โอ้นี่ ไปต่อครับไปต่อมีงานต่อครับเนี่ยโอ้ยอยู่ ธรรมดาที่ไหนคิวไม่ว่างเลยอ่ะ
รับจ้างทั่วประเทศไทยนะ
เอาแหงกันครับวันนี้มาเกือบครบครับ
เนี่ย
ลุงเด่น
เนี่ย
เจ้าเข้าไปแหม่
กันไหนเยอะ ไอ้ค่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเด่นนำกัน
นานๆ โอ้ ตวยไปแล้วเหรอ
ไอ้แอ่
โอ้ตวยไปแล้วครับ
มีได้ไปนะ รถคันเดียว
นี่
แม่ก็ตัดส่วนกันเราสอนกันไปเจ้าก็ไปบอกเขาแม่
โอ้
เดี๋ยวเรา
เอาในของเรานั่นละ อยู่บ้านก็ได้นะ
บ่ ต้องแก่มันนะเหงาบ่ต้องแก่เอาใส่มา
แม่ เอาตังเลย
เอาไว้ ในบ้านนะไว้ในบ้านนะ
สั่งที่นู่นนะกันนะ
เอาไว้ในบ้านนะ
นู่นคือมัดนะ
วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมการสีข้าวหรือนวดข้าวครับแบบวิถีไทยคอนสารครับวันนี้ครับ มาเจอพี่น้องได้มาเอาแรงกันและร่วมแรงร่วมใจกันจนเสร็จครับวันนี้ก็ กินฉลองกันนิดหน่อยก่อนที่จะ ไปทำงานต่อครับวันนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
รถน้ำกับไอ้
จะด่า
เมที่ไป
ไอ้สนก็จะมาทวงเอาไก่ แล้วมึงไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับไอ้สนเลยจะโดนด่าอีก ไม่ไป
โอ้โห